สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีคอมิกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Crossed Badland ในตอนที่มีชื่อว่า The Anti Crossed ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด ตั้งแต่มนุษย์นั้นถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ผู้หญิงมักเป็นฝ่ายที่ถูกกดขี่เสมอพวกเธอถูกบังคับให้ทำตามคำสั่งและก็ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางเพศเครื่องมือทางอารมณ์หรือแม้กระทั่งถูกใช้ในการแก้แค้นจนกระทั่งโลกได้พัฒนาขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องราวในอดีตเหล่านั้นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแม้ยังมีผู้ชายบางส่วนคิดแบบนี้อยู่แต่สิทธิความเป็นผู้หญิงก็ได้รับการยอมรับกว้างขึ้นแต่พอเกิดการระบาดของไวรัสครอสจนถือกำเนิดเหล่าสัตว์ประหลาดขึ้นมาเรื่องทุกอย่างที่กำลังพัฒนาขึ้นนั้นก็หยุดลงโดยเรื่องราวได้เริ่มขึ้นจากร้านขายหนังสือการ์ตูนในเมืองแห่งหนึ่งในขณะนั้นลีอาซึ่งเป็นนักเขียนและก็วาดการ์ตูนนั้นกำลังมีงานแจกลายเซ็นให้บรรดาเหล่าแฟนคลับแน่นอนว่าแลนเรกกี้พอลลี่และก็คิดที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็มางานนี้ด้วยพวกเขาติดตามการ์ตูนแนวซูเปอร์ฮีโร่ของเธอจนถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยก็ว่าได้แต่เพราะว่าแฟนคลับของเธอน่ะมีจำนวนมากทำให้เขาต้องต่อคิวเพื่อรับลายเซ็นตามกฎหลังจากที่รอไปได้สักพักก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากด้านนอกด้วยความอยากรู้อยากเห็นแลนก็เลยไปส่องดูบริเวณกระจกหน้าร้านและก็ได้เห็นว่ามีผู้คนที่บนหน้าน่ะมีสัญลักษณ์กางเขนสีแดงกำลังไล่ฆ่าคนอื่นอยู่ด้วยความตกใจเขาก็เลยรีบบอกให้คนอื่นรีบออกจากร้านไปในตอนนั้นลีอาเนี่ยก็ถามเขาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าเขาก็ไม่ตอบเพียงแค่บอกว่าถ้าไม่อยากตายเนี่ยก็รีบหนีและนั่นก็ทำให้เหล่าแฟนคลับของลีอาน่ะออกจากร้านอย่างรวดเร็วส่วนตัวเธอนั้นก็ถูกแลนน่ะจับไว้ก่อนจะออกจากร้านและก็บอกให้เข้าไปหลังร้านกับเขาและก็เพื่อนอีกสามคนซึ่งหลังจากนั้นเธอก็โดนพวกเขาน่ะขังไว้ในห้องห้องหนึ่งหลังร้านส่วนพวกแลนกับเพื่อนๆเนี่ยกำลังปรึกษากันถึงเรื่องบางอย่างอยู่ต่อมาแลนเนี่ยก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เห็นให้กับเพื่อนคนอื่นฟังซึ่งในความที่พวกเขาเนี่ยเป็นพวกหลงใหลในโลกการ์ตูนแนวซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วก็เลยมีความคิดอยากให้ลีอาน่ะช่วยวาดการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ที่ต่อกรกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านนอกนั่นสัตว์ประหลาดที่ชอบขืนใจแบบที่พวกมันน่ะเป็นซึ่งพอได้ข้อตกลงนั้นพวกเขาเนี่ยก็เปิดประตูห้องที่ขังลีอาออกและก็ได้บอกให้เธอเนี่ยช่วยวาดการ์ตูนให้หน่อยเธอเนี่ยก็เลยถามกลับมาว่าถ้าเธอทำแล้วจะได้อะไรแลนเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเธอยอมทำตามสิ่งที่พวกเขาบอกเธอจะได้กินอาหารดีๆและพวกเขาจะไม่แตะเนื้อต้องตัวเธออีกข้อเสนอนั้นมันดีต่อตัวของเธอที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้สุดท้ายเธอเนี่ยก็ยอมรับข้อเสนอนั่นและเลยนำกระดาษและก็เครื่องเขียนที่จำเป็นไปให้เธอและก็ปล่อยเธอใช้สมาธิอยู่ในห้องแห่งนั้นตามลำพังหนึ่งอาทิตย์ต่อมาการ์ตูนตอนแรกก็เสร็จสมบูรณ์และแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็เข้าไปในห้องของเธอและก็เริ่มอ่านมันในขณะที่หนึ่งในพวกเขาเนี่ยก็ใช้ปืนจ่อลีอาไว้ในตอนที่เธอกำลังกินข้าวการ์ตูนเรื่องนั้นน่ะเล่าถึงเรื่องราวของพวกสัตว์ประหลาดที่เข้ามาข่มเหงรังแกมนุษย์ต่อหน้าเพื่อนมนุษย์คนอื่นและก็ลูกหลานของพวกเขาแต่ไม่นานซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังพิเศษนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นและเขาเนี่ยก็บอกกับทุกคนว่าจะช่วยทุกคนให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้และก็จงเรียกตัวของเขาว่าแอนตี้ครอสซึ่งพอเขาปรากฏตัวขึ้นมนุษย์ที่อยู่แถวนั้นก็ปรบมือด้วยความดีใจ และสุดท้ายเขาก็สามารถจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดได้ จากนั้นเด็กน้อยก็เข้ามากอดเขาพร้อมกับกล่าวขอบคุณ และก็ชวนเขาน่ะกินไอศครีมด้วยกัน เขาเนี่ยก็เลยตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่ามันน่ะเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าเขาน่ะมีหน้าที่ที่ต้องปกป้องโลก ว่าแล้วเขาก็เหาะขึ้นไปบนอากาศ และก็ค่อยๆหายตัวไปพออ่านจบพวกแลนเนี่ยต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นการ์ตูนที่ดีมาก และก็ต้องได้รับความนิยมอย่างแน่นอน พวกเขาก็เลยเพิ่มข้อเสนอให้กับเธอ โดยจะให้เธอน่ะส่งการ์ตูนอาทิตย์ละครั้ง และกับการที่เธอสามารถกินข้าวในครัวได้ สามารถใช้ห้องน้ำและก็ห้องแต่งหน้าได้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเธอเนี่ยก็ตอบตกลง หลังจากนั้นทุกๆ สัปดาห์ เธอจะต้องส่งการ์ตูนให้พวกเขาอ่านอย่างน้อยหนึ่งตอน และเวลาเนี่ยก็ล่วงเลยไปกว่า ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้ว เนิร์ดและก็บัสเนี่ยเข้ามาในเมือง เพื่อตามหาแหล่งรวบรวมหนังสือการ์ตูนชั้นดี นั่นก็เพราะว่าเนิร์ดเนี่ยเบื่อหนังที่มีแต่บทซ้ำๆเดิมๆ และในตอนนี้ก็กำลังขับรถวนหาอยู่ พร้อมกับที่พวกเขาเนี่ยขับชนสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง แต่พวกเขาก็ไม่กลัวมันเลยแม้แต่น้อย และก็ยังคงขับรถอย่างใจเย็นตามหาหนังสือต่อไป และไม่นานพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับเป้าหมาย ในขณะที่อีกด้านหนึ่งแลนเนี่ยก็เริ่มไม่เห็นด้วยกับความคิดที่อนุญาตให้ลีอาน่ะสูบบุหรี่ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยก็มีแต่กลิ่นบุหรี่เต็มไปหมด ที่สำคัญเธอเนี่ยก็ยังส่งงานให้เขาล่าช้าด้วย เขาเนี่ยก็เลยต่อว่าเธอไปเล็กน้อย และก็แน่นอนว่าเธอเองก็ไม่ยอม เธอเนี่ยก็เลยบอกกับเขาว่างานที่เธอกำลังทำอยู่เนี่ยมันยากกว่าครั้งไหนๆ แถมก็ยังต้องตกอยู่ในสภาวะกดดันอย่างที่เป็นอยู่ ทั้งก็ยังมีคนเข้ามาคอยจ้ำจี้จ้ำไชวันละหลาย ๆ ครั้ง พอได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่พอใจ และก็เริ่มจับเธอแก้ผ้าพร้อมกับทำ something หลังจากที่เขาเนี่ยออกมาจากห้องของเธอได้ไม่นาน เธอก็ออกจากห้องด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า และก็โยนสมุดการ์ตูนให้กับพวกเขาไป ก่อนจะกลับเข้าห้องตามเดิม ซึ่งหลังจากที่อ่านจบแลนเนี่ยก็กลับไปหาเธออีกครั้งหนึ่งพร้อมกับถามว่าเนื้อเรื่องที่เธอเขียนน่ะต้องการสื่อถึงอะไร เพราะมันน่ะไม่ใช่แนวซูเปอร์ฮีโร่เลย แต่มันคือแนวแดกดันความเท่าเทียม และก็ความดีความชั่วของมนุษย์ เขาเลยหยิบปืนขึ้นมาจ่อไปที่หัวของเธอแล้วก็บอกว่าถ้ายังทำอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ชีวิตของเธอต้องจบลงอย่างแน่นอน แต่ก็ยังไม่ทันได้ว่าอะไรไปมากกว่านั้น รถยนต์คันหนึ่งก็วิ่งเข้ามาจอดที่หน้าร้าน จากนั้นก็มีผู้ชายสองคนลงมาจากรถ ในขณะเดียวกันบัสก็ถามกับเนิร์ดว่าพร้อมจะเอาร้านหนังสือเนิร์ดๆของตัวเองน่ะกลับมาหรือยัง เนิร์ดก็เลยหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ว่าสถานการณ์ในร้านก็น่าจะวุ่นวายพอๆกับด้านนอกอย่างแน่นอน ตอนที่ เก้าสิบสอง ในอดีตลีอาเนี่ยเคยเป็นนักเขียนของสำนักพิมพ์การ์ตูนชื่อดังแห่งหนึ่ง แต่ว่าหนังสือการ์ตูนของเธอน่ะกลับถูกถอดออก เพียงเพราะว่าเธอเขียนเรื่องราวการต่อสู้ของสิทธิผู้หญิง โดยบรรณาธิการได้บอกเหตุผลกับเธอว่าเรื่องเหล่านั้นมันรุนแรงเกินไปที่จะเขียนลงในหนังสือการ์ตูนได้ แถมก็ยังตีตลาดได้ยากด้วย และก็บอกให้เธอน่ะเขียนการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่มาดีกว่า ซึ่งในตอนนั้นเธอก็ไม่ขัดอะไร ทั้งก็ยังบอกด้วยว่าเข้าใจเหตุผลทุกอย่างดี แต่พอเธอกลับมาถึงบ้านเนี่ยเธอก็โทรหาแม่และก็ปรึกษา เรื่องที่เธอจะออกจากสำนักพิมพ์หนังสือแห่งนั้น และก็สร้างสำนักงานใหม่เป็นของตัวเอง ปัจจุบันเนิร์ดกับบัตก็เปิดประตูเข้ามาในร้านหนังสือการ์ตูน ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากพวกของแลนเนิร์ดเดินไปรอบๆร้านเพื่อจะหาหนังสือที่เขาสนใจ และไม่นานเขาก็เจอมัน เขาหยิบมันติดมือขึ้นมา ก่อนจะไปพูดคุยกับแลนจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็คุยเกี่ยวกับเรื่องหนังสือการ์ตูนมากมายที่อยู่ที่นี่ รวมถึงเรื่องที่รอดมาได้จากสัตว์ประหลาดพวกนั้น พอเห็นว่าคุยกันถูกคอเนี่ยก็ชวนกันกินอาหารเย็นด้วยกัน ในระหว่างนั้นคิดที่กำลังเฝ้าลีอาอยู่ก็บอกกับเธอว่าเขานั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังสือเธอ ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และถ้าเป็นเขาคงจะปล่อยเธอไปนานแล้ว พอได้ฟังแบบนั้นเธอก็หันไปยิ้มให้กับเขาแล้วก็บอกว่า ถ้าหากเขาพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรก และก็ไม่แสดงท่าทีหยาบกร้านและก็ด่าเธอ เธอคงจะเชื่อเขาอย่างไม่มีข้อสงสัย จากนั้นเธอเนี่ยก็เดินออกจากห้องไปพร้อมกับบอกว่าถึงเวลาทานอาหารมื้อพิเศษแล้ว เขาเนี่ยก็เลยเดินตามเธอไปโดยที่ไม่ลืมจะใช้ปืนน่ะจี้เอวของเธอไว้ด้วย พอไปถึงหน้าร้านเธอก็เห็นว่ามีชายแปลกหน้าน่ะเพิ่มมาสองคน และทั้งสองเนี่ยก็ได้บอกว่าเป็นแฟนคลับของเธอ นั่นก็ทำให้เธอน่ะมีความหวังมากขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาทุกคนน่ะก็กินอาหารร่วมกัน ระหว่างนั้นลีอาและก็เนิร์ดก็คุยกันเรื่องการ์ตูนของเธอไปด้วย เขาชื่นชมในผลงานหลาย ๆ เรื่องของเธอ รวมถึงเรื่องที่เคยเขียนเกี่ยวกับสิทธิของผู้หญิงด้วย แต่ผลงานที่ชื่นชอบที่สุดก็คือแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่เกินกว่าจินตนาการของมนุษย์จะนึกถึง ในตอนนั้นแลนเนี่ยก็นึกอะไรบางอย่างออก เขาก็เลยบอกให้ลีอาเนี่ยเอาการ์ตูนที่กำลังเขียนอยู่ให้กับเนิร์ดอ่าน ทั้งก็ยังบอกว่ามันคือเรื่องที่เยี่ยมที่สุดสำหรับเขา ในตอนแรกเธอเนี่ยก็ปฏิเสธ เพราะมองว่ามันน่ะไม่ได้ดีขนาดนั้น ทั้งก็ยังไม่เสร็จดีด้วย แต่ว่าเขาเนี่ยก็แอบใช้ปืนขู่บังคับเธอทำให้เธอน่ะต้องทำตาม และเมื่อเนิร์ดได้อ่านการ์ตูนเรื่องนั้นเขาก็ถามกับแลนว่าได้อ่านมันหรือยัง พอแลนบอกว่ายังเขาก็มีท่าทีแปลกๆ จนแลนนั้นต้องไปแย่งมาอ่าน และก็ได้เห็นว่าการ์ตูนในตอนนี้แอนตี้ครอสได้เข้ามาในร้านหนังสือการ์ตูนแห่งนี้ ซึ่งก็มีแลนคอยต้อนรับ ส่วนเพื่อนอีกสามคนนั้นก็กำลังช่วยกันและกันในการช่วยตัวเองอยู่ และก็แนะนำให้เขารู้จักลีอาที่ถูกขังในห้อง ในตอนนั้นฮีโร่เนี่ยก็ยังคงยิ้มให้กับแลนตามปกติ แต่พอห้องของเขานั้นถูกปิดลงฮีโร่ก็เข้ามาเล่นงานพวกของแลนทั้งหมด และจากนั้นก็บอกว่าพวกเขาน่ะใจแคบไม่เปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆ หลังจากที่อ่านจบแลนเนี่ยก็ไม่พอใจมาก ก็เลยสั่งให้พอลลี่เนี่ยไปนำตัวของลีอามา ส่วนเขาเนี่ยก็ใช้ปืนจ่อเนิร์ดและก็บัตไว้ พอลลี่เนี่ยก็เลยเข้าไปในห้องเพื่อนำตัวของลีอามาตามคำสั่ง แต่พอเขาเนี่ยเปิดประตูเข้าไปลีอาที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยก็โผล่มาแล้วก็ใช้ปากกาเนี่ยแทงไปที่คอของเขาจนมิดด้าม นั่นก็ทำให้เขาน่ะตายคาที่ ส่วนทางฝั่งของคิดก็เริ่มไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่แลนทำ เขาก็เลยกระซิบบอกเนิร์ดว่าอย่าช่วยลีอา ซึ่งเนิร์ดเนี่ยก็บอกให้เขาจับตัวของเรกกี้ไว้ และพอได้จังหวะเขาเนี่ยก็ล็อกคอเรกกี้ทันที ตอนนี้แลนเนี่ยก็เลยเหลือเพียงแค่ตัวคนเดียว แต่เพราะว่าปืนในมือเขาเนี่ยก็เลยได้เปรียบอยู่ และไม่นานลีอาเนี่ยก็วิ่งเข้ามาหาเขาจากทางด้านหลัง และก็ผลักเขาจนล้มลงอย่างแรง จนทำให้ปืนที่อยู่ในมือน่ะลั่นใส่อกของเรกกี้จนตาย บัตก็เลยอาศัยจังหวะนั้นพลิกตัวของเขาน่ะกลับมา และก็นั่งคร่อมเขาไว้ ก่อนชกไปที่หน้าของเขาหลายหมัด แต่ว่าลีอาเนี่ยก็เข้ามาห้ามไว้พร้อมกับบอกว่าเธอจะเป็นคนจัดการเอง ซึ่งบัตเนี่ยก็มองว่ามันคือเรื่องที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็เลยลุกมา และจากนั้นลีอาเนี่ยก็เดินเข้าไปหาแลนพร้อมกับแม็กในมือ ก่อนที่เธอจะใช้มันยิงหน้าเขาซ้ำๆจนสภาพน่ะดูไม่ได้ และเมื่อพอใจเธอเนี่ยก็ไปหาคิดที่ยืนรออยู่ เขาขอโทษเรื่องทุกอย่างที่เคยทำไว้ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่อยากได้มัน เธอก็เลยยิงใส่เขาอย่างไม่ลังเล พอเรื่องทุกอย่างน่ะจบลง เธอเนี่ยก็บอกให้เนิร์ดกับบัตออกจากเมืองไป ซึ่งก่อนจะไปเนิร์ดเนี่ยก็บอกกับเธอว่าเธอเป็นฮีโร่สำหรับเขา จากนั้นเธอเนี่ยก็ราดน้ำมันไปทั่วพื้น ก่อนจุดไฟเผาแล้วก็ออกจากร้านไป แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าคอมิกตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถเรามาคุยกันได้เนาะ เพราะว่าผมเนี่ยก็อ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละนะครับสำหรับผมนะครับมันก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของผู้ติดเชื้อสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันโฟกัสในส่วนของคนมากกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับ อะไรก็ไม่น่ากลัวเท่าคน คนน่ะน่ากลัวยิ่งกว่าผี น่ากลัวยิ่งกว่าอะไรทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย เพราะว่าเรื่องราวทุกอย่างนะมันก็เกิดขึ้นมาจากคนนี่แหละ แถมมันก็ยังคงความ step เดิมนะครับในเรื่องของ Crossed ก็คือ ความโหด ความดิบ ความเถื่อน ซึ่งในตอนนี้เองก็เช่นกัน แต่ก็ยังถือว่าเป็นตอนจบที่สะใจเหมือนกันนะ เพราะว่าทางฝั่งของลีอานะครับก็ได้เอาคืนคนที่ทำกับเธอแบบนั้นแล้ว และตัวของคอมิกตอนนี้เนี่ยก็ยังมีการพูดถึง สิทธิของผู้หญิงด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการเหยียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการข่มเหงมันก็เป็นการสะท้อนสังคมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นและทุกวันนี้นะครับในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันก็ยังมีนะเออเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้เพื่อนๆน่ะเลิกความคิดนั้นไปซะนะครับเลิกกดขี่เลิกข่มเหงเลิกเหยียดเพราะว่าตอนนี้ทุกคนนะครับมันมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดแล้วและถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบสามสิบห้าบาทต่อเดือนซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหดความสยองเพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคตอีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็มไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟที่จะได้มีแรงโดฟและก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง